ที่มีไฟแช็กไปจุดได้เลยจ้ะ อ่าพี่น้องชาวจีนอ่า red candle นะไปเชิญจุดได้เลยจ้ะ
พัดลม
ลมมันแรง
好，那我们就请下一位来点第二支，我们的心意已到，呃，我们的佛祖也会了解到我们的心意，感受到我们的热诚真诚。
ในลำดับนี้นะครับก็เป็นการประกอบพิธีจุดเทียนชัยเทียนมงคลนะครับเทียนชัยเทียนมงคลนะฮะในการ
然后请另外的
ประกอบพิธีบวงสรวง
中国
นะครับบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
贵宾代表也点燃这边的蜡烛。
นะครับบอกกล่าวเล่าถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ พระเซี่ยวเมืองพระทรงเมืองนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับตามประเพณีความนิยม
OK。呃，如果实在点不着没关系，因为我们的心意已到，
เจ้าภาพนะฮะบรรดาเจ้าภาพหรือ
佛祖也感受到我们的
นะครับบรรดาตัวแทนนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ
热诚跟真诚在这里。
ก็ได้ร่วมกันนะครับได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจุดเทียนชัยเทียนมงคล นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความร่ำรวย
我们的这个仪式叫护圣仪式，就是恭请十方诸神、仙佛菩萨下。
นะครับ นะครับ เทียนต่อเทียนนะครับเป็นเทียนต่อเทียนเทียนต่อชะตาดวงชีวิต นะครับก็ถือว่า
好，还有最中间的那个大红蜡烛
นะครับ ถือในความเป็นสิริมงคลนะครับ
也请呃代表点一下，可以把那个蜡烛拿下来点，没事。
วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับลมค่อนข้างแรง
啊，今天的风确实是有点大，
ไอ้เป็นพัดลมตัวน้อยๆทำไมพัดลม
嗯，พัดลมเขาปิด
ลมมันเป่า
นะครับลมค่อนข้างแรงนะครับ
วันนี้อาจจะเป็นลมใหญ่นิดนึงแต่ว่าเราความจริงใจของเราไม่ลดนะครับ
นะครับถือว่าเป็นการต่อดวงชะตาเสริมสิริมงคลชีวิต นะครับให้กับบรรดานะครับ เทพยดานะครับเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้านะครับทั้งเก้านะครับ นะครับใน นะครับผู้คุ้มครองดวงชะตาพิทักษ์ดวงชะตาเสริมสิริมงคล นะครับในของผู้ที่ เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ นะก็ตั้งแต่ไล่กันตั้งไล่เรียงเคียงลำดับกันตั้งแต่พระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์เทวาพระจันทร์เทวา นะครับ
各位正在努力的再次点燃这个蜡烛，相信大家的热情肯定能够感动到诸方仙佛菩萨。
นะครับและโดยเฉพาะการใช้เทียนแดงนะเป็นเทียนแดงมงคลของชาวจีนนะครับ นะครับถือว่าเป็นมงคลของชาวจีนนะครับ
他们能够。
เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทลงเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง ผมจะได้บันทึกภาพไว้ไปโดยลำดับนะครับ